สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับ ก็นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของ ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็เหมือนเคยครับ ช่วงนี้อากาศดีตอนเย็นนะครับ วันหยุดไม่มีอะไรทำ นะครับ ก็สอนนะครับเขียน แบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับลง YouTube นะครับ แล้วก็อยู่ทาง ช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็ ทำไลฟ์สดนะครับ วันนี้ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มๆนะครับ มีอะไรก็เก็บมาใช้ นะครับในบ้านนะครับ วันนี้ก็ นี่คือชิ้นงานของเรานะครับ ชิ้นงานที่เราจะเขียนนะครับ ใบงานเราจะเขียนนี่ผมก็เขียนไว้นะครับทีนี้ใบงานของเราก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็มานั่งเขียนกันว่าเราจะใช้นะครับคำสั่งอะไรบ้าง หรือไม่ก็ใช้ วิธีเขียนนะครับ จากตรงไหนบ้างนะครับ เหมือนเคยนะครับ ในเมื่อ ภาพใบงานของเรานะครับมัน นะครับมีรูปร่างที่ค่อนข้างหลายสเก็ตนะครับ เราก็จะสร้างสเก็ตให้เป็นแบบนี้เลย ให้เป็นรูปชิ้นงานชิ้นเดียวเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะสร้างนะครับจุด ที่จะตัดนะครับ เพื่อสร้างวงกลมหนึ่ง สอง และสาม สามจุดก็พอแล้วนะครับ ในการทำของวันนี้นะครับ เราเริ่มเลยนะครับ ก็เริ่มเปิดไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ new นะครับ เลือก part เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เลือก part เหมือนเดิมโอเค นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็เลือกอ่าก่อนที่จะเลือก plane นะครับ เราดูที่หน่วยที่เราใช้ก่อนนะครับ ว่าเป็นอ่าเป็นมิลลิเมตรหรือเป็นนิ้วนะครับ จากที่ผมดูนะครับ เราสังเกตดูได้นะครับ มันก็เป็น นิ้วนะครับ นิ้วก็เป็นเปลี่ยนที่ตัว นะครับ หน่วยของโปรแกรม SolidWorks นะครับ ให้เป็นนิ้ว นะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อเปลี่ยนหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เลือกไปที่ plane นะครับ เลือกไปที่ front plane นะครับ คลิก front plane นะครับ สร้างสเก็ตนะครับ คลิกไปที่ sketch create sketch นะครับอ่าเมื่อได้มาอยู่ใน ตัวสเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สร้างนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็เลือกไปที่ line นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ center line นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ นะครับ สร้างเส้นผ่าแกนกลางนะครับ ในแนวนอนนะครับ ในแนวนอนให้เป็นเส้นตรงนะครับ ไม่เอาเส้นเฉียงนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นเฉียงนะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ มันมันเอียงหน่อยนึงนะครับ มันเอียงหน่อยนึงนะครับ เราก็ นะครับมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกวาง นะคร พอคลิกวางเราก็จะได้เส้น center line ก็คลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ select นะครับเพื่อจบตัว คำสั่งของ center line นะครับทีนี้เราก็ให้ขนาดก่อนเลยก็ได้นะครับ Smart Dimension นะครับ คลิกให้ขนาดจากจุด ของแกนกลางนะครับถึงปลายของ ตัว center line นะครับก็คลิกวางนะครับเห็นไหม นะครับเราจะสร้างตรงนี้กันนะครับเราจะสร้างจุดตรงนี้กันก็คือสามนิ้วนะครับเราก็แก้เป็นสาม enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราต้องการจุดนี้ใช่ไหมครับความยาวทั้งหมดเห็นไหม ความยาวทั้งหมดจุดนี้ก็คือ ห้าจุดหกสอง นิ้วนะครับเราก็คลิกเลือกไปที่เส้น center line ของเราเลยนะครับดึงออกมานะครับ แล้วก็ใส่ความยาวนะครับเป็น ห้าจุดหกสอง นะครับแล้วกด enter นะครับแหมไหมฮะเส้น center line ที่อยู่ตรงกลางนะครับเราก็จะได้ตามใบงานนะครับทีนี้นะครับเราก็สร้าง นะครับจุด center line นะครับที่จะวางวงกลมตรงนี้ นะครับเส้นนี้มันจะบังนะครับเราสามารถที่จะ คลิกค้างนะครับที่เส้นนะครับคลิกค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน นะครับเพื่อไม่ให้มันมาบังเส้นที่เราจะสร้างต่อลงมาจากเส้นนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เลือกไปที่ center line เหมือนเดิมนะครับ คลิก center line นะครับดึงลงมานะครับเพื่อให้เป็น จุดที่จะสร้างวงกลมนะครับก็คลิกขวาแล้วก็ select นะครับทีนี้นะครับ เราก็ให้ขนาดเลยก็ได้นะครับขนาดมัน จากเส้นผ่าศูนย์กลางลงมาก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับก็คลิกเลือก Smart Dimension นะครับ เดี๋ยวคลิกไปที่เส้นเลยนะครับนะคลิกวางนะครับ ก็ใส่ขนาดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ นิ้วนะครับทีนี้นะฮะ เราก็จะได้จุดหนึ่งจุดกึ่งกลางสองที่สร้างวงกลมแล้วก็ฝั่งขวามืออีกหนึ่งจุดก็เป็นสามจุดนะครับแต่ทีนี้สังเกตตรงนี้ไหมครับตรงรูปหกเหลี่ยมนะครับมันจะมี จุดที่ต้องวางนะครับก็คือทำมุมอยู่ที่สิบห้าองศานะครับเราก็จะสร้าง นะครับสองเส้นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยในการวางรูปหกเหลี่ยมของเรา เราก็เลือกไปที่ center line เหมือนเดิมครับ จากแกนกลางนะครับหนึ่งเส้นแล้วคลิกวางนะครับคลิกขวา select นะครับเอามาอีกเส้นหนึ่งนะฮะ center line คลิกจากจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับดึงออกมาทำมุมนะครับทำมุมเฉียงๆหน่อยนะครับเฉียงๆหน่อยนะครับก็คลิกวาง นะครับคลิกขวาแล้วก็ select นะครับพอได้แล้วนะครับเราก็ให้นะฮะให้องศาของตัวรูป ตัวเส้นนะครับให้องศาของเส้นนะครับก็ Smart Dimension นะครับ คลิกเส้นที่ทำมุมกับเส้นตรงในแนวตั้งนะครับ ก็คลิกวางนะครับ แก้ให้ได้สิบห้าองศานะครับก็พิมพ์สิบห้า enter นะครับนะครับเราก็จะได้จุดต่างๆเนี่ยครับที่จะ สร้างวงกลมสร้างหกเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับเราก็มาดำเนินการสร้างวงกลมครับคลิกไปที่ Circle นะครับวงกลมนะครับสร้างสองวงเลยครับตรงนี้ซ้อนกันไว้หนึ่ง จากจุดกึ่งกลางนะครับสองนะครับก็ได้มาสองวงนะครับ ตรงนี้ด้วยหนึ่ง สองนะครับทีนี้ตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะมีวงกลมทั้งหมดหนึ่ง สอง สองวงเช่นเดียวกันนะครับ เราสร้างเลยวงกลมวงที่หนึ่ง วงกลมวงที่ สองนะครับนี่เราก็ได้มาแล้วทีนี้เราก็แก้ไขขนาดของวงกลมก่อนนะครับให้ขนาดก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาทำส่วนที่เหลือนะครับทำไปทีละ step มันจะง่าย นะครับไม่ทำให้เราสับสนนะครับก็ Smart Dimension นะครับ วงกลม วงในนะครับวงใน diameter อ่า นะครับ diameter ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ วงนอกนะครับวงนอกตรงนี้นะครับ diameter diameter เท่าไหร่ อ่าตรงนี้นะครับบอกมาเป็นรัศมีนะครับแต่ตอนนี้เราให้เป็น diameter นะครับ R จุดเจ็ดห้า ก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ diameter หนึ่งจุดห้า ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ diameter หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ enter นะครับวงในนะครับวงในก็เช่นเดียวกันนะครับ diameter ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ได้แล้วนะครับทั้ง ด้านวงกลมนะครับด้านล่างและตรงกลางตรงนี้นะครับขวาและซ้ายนะครับทีนี้ก็มา วงกลมวงใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับหาวงนี้ก่อนนะครับวงนี้ก่อนวงด้านในก่อน นะครับวงด้านในนี้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ diameter สามนิ้วนะครับก็สามอ่าแล้วก็วงนอกนะครับวงนอก วงนอกเนี่ย วงนอกดูตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะวงนอกอยู่ตรงนี้ นะครับบอกเป็น R เป็นรัศมีนะครับรัศมีนะครับก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็กลายเป็น สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า อ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้วงกลมที่เราต้องการแล้วนะครับวงกลมที่เราต้องการครบเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะสร้างหกเหลี่ยมนะครับเราก็เลือกวิธี polygon นะครับ polygon ก็คลิกไป polygon นะครับ polygon นี่ไม่ใช่แปลว่ารูปหกเหลี่ยมนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขนะครับให้ห้าเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็ได้นะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับตามใบงานของเรานะครับแต่นี้เราใช้หกเหลี่ยมนะครับเราก็พิมพ์ไปเป็นหกอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกเลยนะครับจากจุดศูนย์กลางนะครับ คลิกหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาเมาส์นะครับมาคลิกใส่เส้น นะครับ center line ที่เราทำมุมกันไว้นี่แหละนะครับแล้วก็คลิกวาง นะครับเราก็จะได้รูปหกเหลี่ยมนะครับตาม ใบงานของเรานะครับแล้วก็ให้ขนาดครับ ก็ Smart Dimension นะครับให้ขนาดเส้นนี้ เส้นขนานกันนะครับตามใบงานนะครับ ให้ทำตามใบงานง่ายที่สุดเลยนะฮะก็คลิกวาง นะครับก็ใส่ขนาดเข้าไปนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่านะครับเราก็จะได้นะครับตามใบงานนะครับทีนี้เมื่อเราได้ตามใบงานออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็เหลือนะครับเส้นส่วนโค้งต่างๆนะครับที่เป็นตัวเชื่อมโยงของแต่ละส่วนกันนะครับเราเริ่มจากฝั่งด้านล่างก่อนนะครับซ้ายมือนะครับ เราก็ใช้ตัวเดิมครับสาม point arc นะครับ นะครับผมจะ ใช้สาม point arc นะครับมันจะง่ายในการแก้ไขนะครับเราก็เลือกไปที่สาม point arc นะครับคลิกเลือกนะครับเลือกแล้วก็ต้องสังเกตนะครับมันมีอยู่สาม type ให้เลือกนะครับเราเลือกตรงสาม point arc นะครับเอาเมาส์ชี้นะครับมันก็จะขึ้น ข้อความให้เรานะครับ ก็คลิกเลยฮะคลิกเลย นะครับคลิก นะครับไม่คลิกจุด ตัดของวงกลมนะครับเห็นไหมฮะ จุดตัดจะมีพวกนี้ไม่มีสี่จุดนะครับก็เหมือนว่าเวลาเราการสร้างวงกลมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วน นะครับ quadrant ของ ของวงกลมนั่นแหละนะนะครับเราก็แตะที่ ส่วนฝั่งนี้ละกันนะฮะคลิกนี้ นะครับมาที่วงกลมวงใหญ่ครับ ไม่แตะจุดกึ่งกลาง quadrant เหมือนกันนะนะครับแตะที่ ส่วนสัมผัสนะครับหรือ tangent เราจะทำให้มัน tangent กันนะครับ แล้วก็ทำขยับให้มันเป็นส่วนโค้งนะครับแล้วคลิกวาง นะฮะเราก็จะได้เส้นส่วนโค้งทีนี้พอได้เส้นส่วนโค้งเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะทำให้มัน tangent กันนะครับก็คลิกไป นะครับคลิกคลิกคลิกนะคลิกคลิกที่ที่หน้าจอนะครับไม่ให้เราเลือกเส้นลายเส้นใดเส้นหนึ่งอยู่ นะครับเราก็กด เลือกไปที่เส้นส่วนโค้งนะครับ กดแป้นพิมพ์นะครับตัวชิปแล้วก็คลิกที่วงกลม นะครับแล้วก็ปล่อย นะครับปล่อยแล้วเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เลือกไปที่ tangent นะครับ tangent นะนะครับมันก็จะ ขยับมานะครับให้อยู่ในจุด tangent กันนะครับก็เครื่องหมายถูกนะครับทีนี้ก็ทำตรงนี้นะครับ คลิกวงกลมก่อนก็ได้นะครับ กดชิปที่คีย์บอร์ดนะครับเลือกเส้นส่วนโค้งครับ ก็จะเลือกไปที่ tangent นะครับ คลิกเลือก tangent ก็จะได้เส้นส่วนโค้งออกมานะครับ เมื่อได้เส้นส่วนโค้งตามนี้แหละ เราให้ขนาดเลยก็ได้นะครับ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาด คลิกเลือกนะครับ แล้วก็วางนะครับ ให้ขนาดไปที่ อาร์ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปกด enter นะครับ เมื่อได้แล้วนะฮะ ทีนี้เราก็มาเส้นฝั่งนี้บ้างนะฮะ เส้นฝั่งนี้บ้าง นะครับ เส้นฝั่งนี้มันจะเป็นเส้นตรงนะฮะ จะเป็นเส้นตรง นะครับ จะเป็นเส้นตรงนะครับ อ้าวกดผิด นะก็จะเป็นเส้นตรงนะนะครับ เป็นเส้นตรง จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งลายครับอ่านี่ลาย นะครับลายคลิก จากวงกลมตรงนี้นะครับ วงใหญ่นะครับ นะครับ ไปหา นะครับ ไม่ใช่จุดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่จุดสัมผัสอ่า quadrant ของวงกลมวงนี้นะ ให้เลยมานะครับ ให้เป็นจุด tangent นะครับ ให้เลยมา เราคลิกเลือกนะครับ มันจะเลยมาให้เราเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นจุดสองจุดสีเขียวขึ้นมาเห็นไหมครับ อันนี้เป็น ตัว จุดแรกคือ coincident นะครับ สีเขียวอีกอันหนึ่งก็คือ tangent ละครับ มันก็เราก็ไม่ต้องทำ tangent ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขึ้นให้ไหมอ่าขึ้นให้นะครับ จากนั้นขึ้นให้เราก็ไม่ต้องทำนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสั่งให้มัน tangent กันนะครับ ทีนี้ก็มาฝั่งนี้บ้างนะครับ เราก็ใช้ลายเหมือนเดิมนะครับ ใช้ลายแตะไปที่ วงกลมนะครับ วงเล็ก ลากไปหาวงกลมวงใหญ่นะครับ คลิกเลือก ก็คลิกขวานะครับ select นะครับนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นทั้ง coincident แล้วก็ tangent แต่ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไปขึ้น tangent นะครับ เราก็ทำให้มันนะครับ สั่งให้มัน tangent กันนะครับ ก็คลิกเลือกไปที่เส้น กด shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ เลือกวงกลมนะครับ เลือกวงกลมนะครับ แล้วก็ คลิกไปที่คำสั่ง tangent นะครับ นะก็จะขึ้นให้เรานะครับ สีเขียวทั้งสัญลักษณ์ทั้งสองอันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนโค้งใช่ไหมฮะ ส่วนโค้ง ส่วนโค้งเราก็ใช้สาม point arc นะครับ คลิกไปที่สาม point arc นะครับ คลิกสาม point arc ก็คลิกแตะไปที่ ส่วนโค้งนะครับของวงกลมนะครับ วงเล็ก นะครับ ไปหาวงกลมวงใหญ่ นะครับ พออีกคลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขยับนะครับไม่ขยับเพื่อให้เส้นเกิดเส้นส่วนโค้งขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกวาง นะครับ คลิกวางเสร็จแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์มันขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับ เราก็ทำการสั่งให้เส้นมัน tangent กันนะครับ ก็คลิกเลือกไปที่เส้นส่วนโค้ง กด shift ที่คีย์บอร์ดเลือกวงกลมนะครับ แล้วก็สั่ง tangent นะครับนะครับ ก็จะขึ้นทั้งสอง สองจุดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำด้านล่างนะครับทำด้านบนเสร็จก็ต้องทำด้านล่างนะครับ คลิกเลือกวงกลมนะครับ กดชิปคลิกเลือกส่วนโค้งจะคลิกอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ก็จะได้ส่วนเส้นส่วนโค้งมานะครับ เหลือแค่เราก็ให้ขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ ให้ขนาดตัวนี้มันติดคำสั่งเดิมอยู่นะครับ ก็ อี เอส ซี ออกไปนะครับ อี เอส ซี ออกไปก็เลือกไปที่ Smart Dimension นะครับ คลิกเลือกส่วนโค้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นรัศมี อาร์ ห้า นะครับ ก็คือ ห้า นิ้วนะครับ รัศมี ห้า นิ้ว ก็แก้ไขนะครับนะครับ ทีนี้นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้เส้นทุกเส้นที่เราต้องการในแบบนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัดเส้นบางเส้นที่ไม่ได้ใช้งานออกไปนะครับ ก็ใช้คำสั่ง trim ครับ คลิกไปที่ trim นะครับ คลิกที่ trim แล้วก็คลิกค้างนะครับที่เมาส์ลากผ่านเส้นที่ต้องการจะตัดครับ ลากผ่านเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ trim ง่ายที่สุดแล้วอยากตัดเส้นไหนก็ลากผ่านเส้นนั้นไปนะครับ ให้ตัดเลยนะครับ ตัดเลยอ่านะครับ เส้นฝั่งนี้ด้วยเห็นไหมครับ เราก็จะได้ตามใบงานของเรานะครับ ตามใบงานของเรานะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ไปขึ้นรูปชิ้นงานกันนะครับ ขึ้นรูปชิ้นงานแล้วก็กดไปที่ exit sketch นะครับ exit sketch เสร็จแล้ว sketch ของเรามันเป็นสีฟ้าๆอยู่นะครับ ก็ปล่อยมันไว้นี่แหละ เพราะเราเลือกมันอยู่นะครับ เราก็บิดชิ้นงานหน่อยนะครับ กดลูกกลิ้งนะครับ ที่เมาส์นะครับ ค้างไว้ แล้วก็บิดชิ้นงานนะครับ ให้โชว์ใน สาม มิตินะครับ เป็น สาม แกนนะครับ ทั้ง x y และ z นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Feature นะครับ Feature แล้วเราก็เลือก Extrude นะครับ นะครับ เลือก Extrude นะครับ ผมจะ Extrude นะครับ ชิ้นส่วนตรงกลางก่อนนะครับ ชิ้นส่วนตรงกลางก่อนนะครับ เราก็นะครับ เปลี่ยนนะครับ ต้องการให้มันออกทั้งสองด้านก็เปลี่ยนจาก Build ให้เป็น Mid Plane นะครับให้เป็น Mid Plane แล้วต้องการยืดออกมาตรงนี้ หนึ่ง นิ้วนะครับ หนึ่ง นิ้วก็พิมพ์ หนึ่ง เข้าไปแล้วกด Enter นะครับ พอกด Enter เสร็จนะครับ เราก็เลือกไปที่พื้นผิวตรงนี้นะครับ พื้นผิวตรงนี้นะฮะ พื้นผิวตรงนี้ เอาเป็นอ่า หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับอ่าก็จะออกมาเฉพาะ ในพื้นที่ที่เราเลือกนะครับที่จะทำการ extrude นะครับทีนี้นะครับเราต้อง extrude ส่วนที่เหลือนะฮะเราสเก็ตเราหายไปนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับก็คลิกเลือกไปที่ จุดสามเหลี่ยม นะครับเล็กๆที่อยู่บออ่าที่อยู่ extrude หนึ่งนะครับคลิกปุ๊บนะครับมันก็จะโชว์สเก็ตขึ้นมานะครับเราก็เลือกที่สเก็ต นะครับเลือกที่สเก็ตเสร็จแล้วนะครับเราก็สั่ง extrude อีกครั้งหนึ่ง นะครับ extrude อีกครั้งหนึ่ง นะครับ พอ extrude ได้แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับ view ให้เป็น mid plane นะครับตรงนี้เราเอาแค่ ศูนย์จุดห้า ก็พอนะครับ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็คลิกเลือกที่พื้นผิวเลยนะฮะ นะครับคลิกเลือกที่พื้นผิวนะครับมันโปรแกรมก็จะ preview ให้เราดูว่า extrude ออกทั้งสองด้านที่เป็นสีเหลืองๆที่เราเห็นนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ อ่าเห็นไหมครับชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับทีนี้เราลองอ่า fillet กันนะครับเราจะ fillet เลือกที่ผิวตรงนี้เลยนะครับ เราก็เลือกไปที่ตัว fillet นะครับคลิกไปที่ fillet นะครับ พอเลือก fillet เสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยน fillet parameter ให้มันก่อนนะครับก็เป็นเอาสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นิ้วนะครับ enter นะครับ หลังจากกด enter แล้วนะครับเราสามารถที่จะ บางครั้งเราเลือกที่เส้นนะครับบางครั้งเราสามารถเลือกที่ผิวเลยเพราะเราต้องการ fillet ทั้งหมด ที่มีจุดสัมผัสกับพื้นผิวตรงนี้นะครับคลิกเลือกครับ พอคลิกเลือกเห็นไหมฮะนะครับมันก็จะทำการ fillet นะครับในส่วนที่มันสัมผัสกับพื้นผิวตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนมาทางนี้บ้าง นะครับนะฮะ นะครับก็จะได้สองฝั่งแล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ อ่านะครับมันก็จะ fillet ให้เราเรียบร้อยเลยทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ต้องคลิกที่เส้นก็ได้คลิกที่พื้นผิวนะครับในกรณีนี้หมายความว่านะครับเราต้องการให้มัน fillet ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเราต้องการ fillet เป็นส่วนนะครับหรือเฉพาะจุดเราต้องเลือก นะครับส่วนที่เราต้องการแค่นั้นนะครับอ่าทีนี้เรา chamfer ที่ผิวนี้บ้างนะครับ ก็เลือกไปที่ fillet นะครับสามเหลี่ยมปุ๊บมี chamfer โผล่มานะครับก็คลิกไปที่ chamfer พอ chamfer นะครับ chamfer เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น นะครับให้ขนาดก่อนนะครับก็เท่ากันนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า enter นะครับ ซึ่งนะครับตัว chamfer เนี่ยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะให้ขนาดและก็ให้องศา นะครับได้ด้วยนะครับหรือจะเป็นนะครับขนาด คูณกับขนาดก็ได้นะครับทีนี้พอได้แล้วเราก็คลิกเลือกที่พื้นผิวเลยนะครับไม่คลิกเลือกที่เส้นนะ นะครับคลิกเลือกที่พื้นผิว นะครับพื้นผิวที่เรามันสัมผัสมันก็จะทำ fillet ให้เราหมดเลยอ่า chamfer ให้เราหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อ่านะครับสองฝั่งก็เครื่องหมายถูกครับ นะครับชิ้นงานของเราจะออกมาตามใบงานนะครับใส่สีใส่สีนะใส่สีเติมแต่งหน่อยนะครับก็คลิกเลือกไปที่ตัว ให้สีนะครับ คอมช้านิดนึงนะครับก็ต้องรอนะฮะ นะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกสีได้เลย นะครับก็เครื่องหมายถูก นะครับชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับ ครับยังไงก็ นะครับฝาก นะครับ ดูแล้วก็นำไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับมีอะไรก็สามารถที่จะนะครับ ส่งมาใต้คลิปให้ผมเขียนให้ดูก็ได้นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ